สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟจาน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมมาอยู่กับเชฟยันมาเนี่ยก็2มื้อก็มาเล่าเรียน YouTube ก็ จังที่ว่าแหละคือบ่เคยเป็นก็มาหาความรู้ต่อไปก็มาเรียนกับ
ครับ
YouTube ก็นี่คือเชฟยันผู้มีความรู้มากมายทั้งข่าวทั้งข้าวทั้งช่อง
ครับผม
YouTube เนาะมื้อนี้ก็ผมก็สิมาเรียนและมื้อที่3ก็สิได้อำลากลับบ้านคือว่า
ไปไสล่ะ
เมื่อบ้านเราไปหา
บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่สกลครับ
บ้านอยู่สกลอืม
ก็สิไปเที่ยวเลาะไปเรื่อยๆเพื่อว่าก็สิไปหาถ่ายทำคลิปลงเพื่อว่า
ครับ
ข่าวก้าวหน้าของเรานี่มันสิมีต่อไปคือว่าพัฒนาตัวตนเอง ความรู้ที่ได้ในไปมื้อนี้ก็สิได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
เนาะก็คือว่าขอขอบคุณเชฟหลายที่ให้ความรู้เนาะก็ขอ
ครับ
ที่ความอนุเคราะห์นี่คือว่านี่แหละคือมามื้อนี้คือมาหาความรู้แล้วก็ที่ได้ความรู้ไปมื้อนี้ก็สิได้ไปพัฒนา
ครับ
ตัวเองปรับปรุงตัวใดบ่ดีหรือว่าบ่ได้ถูกต้องก็สิได้กลับมาหาเชฟใหม่คือเก่าเนาะที่มาเที่ยว
ครับ อืมครับ ครับ
ที่ได้ไปมื้อนี้ก็สิได้พัฒนาเผื่อว่ามีเงินมีทองร่ำรวยมากมายก็สิได้แวะเวียนมาหากันเนาะอันนี้ก็ขอขอบคุณเชฟหลายๆครับที่ให้ความ
ครับ ครับผม ครับผมครับซ่องว่างใดก็
ซ่องหลอดมาแล้วจังได๋ก็ฝากนำเด้อ
รถ ครับผมฝากพุ่นเขาอยู่พุ่นเอาคือรี่อยู่ไกลแท้มาทางนี้
ฝากซ่องหลอดมา ซ่องหลอดมาแล้วจังได๋ก็ฝากเด้อครับเด้อซับตะไคร้ใบมะกรูดให้น้ำแหน่กดหัวใจให้น้ำเด้อรัวๆรัวๆฝากเด้อครับเด้อครับ
ครับ ครับผม ครับจังใดก็ ห้ามท้อ
ครับ
ห้ามขี้เกียจ
อ่า
ห้ามบอกว่าไม่มีเวลา
อ่า
ถ้าจะทำ YouTube
ครับ
ห้ามท้อห้ามขี้เกียจห้ามไม่มีเวลา3อย่างนี้ถ้าคุณทำได้คุณจะชนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งช่องอันผู้อื่นนำเขาเฮ็ดจังได
ครับ
นะเฮ็ดจังไดคนคือเบิ่งแต่ช่องเจ้าของคือมีอยู่ 2-3 คน
ครับ
เขาเฮ็ดจังไดจังซี่นะ
ครับผม
ก็ฝากทุกท่านนะครับที่ทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ อย่าท้ออย่าขี้เกียจอย่าบอกว่าไม่มีเวลานะครับถ้าท่าน มี3ข้อนี้นะครับท่านจะชนะถ้าท่านบอกวันนี้ขี้เกียจวันนี้ไม่มีเวลาว่าวันนี้เหนื่อยอย่าทำครับหยุดนะครับเข้าใจปะครับ
ครับ เพราะทุกอย่างอยู่ในตัวเรามีแต่ขี้
ครับผม
หนึ่งขี้เกียจขี้ค้านขี้หูขี้ตาขี้ฟัน
ครับผม ครับผม
นอกจากนั้นเอาขี้ออกให้หมด
ครับผมเราก็ชนะเนาะครับเนาะอย่าลืมติดตามช่องยังก็
ครับผมอ๋อ ครับผมครับ หลอดมาแล้วครับผม
หลอดมาแล้วนะครับผมก็เป็นเครือข่ายมาแล้วของเชฟยันนะครับเนาะวันนี้ไม่เอายาวเอาสั้นๆ3 นาทีเข้าใจง่ายเป๊ะ
อ่า ครับ คร
สวัสดีครับบ๊ายบายปูน
ับครับครับ